และวันนี้เราจะมาปั่นฉุบเป้าละหมื่นชิงเงินแสน เป้าแรก ฮึบ เชี่ย กล่องนี้ให้ไปก่อน
ได้แล้วครับผมสบายกว่ารับงานเอ็นอีกอะพี่ขอเพิ่มเงินเดิมพันเป็น20,000ครับ
ถ้าผมชนะผมก็ได้20,000
ใช่กี่หมื่นเลยไหมคุณต้องสู้แล้ว กากาหน่อย
สี่สี่มา 1 2 3
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ BAN GU ENG ครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาท้าไฟคนคนหนึ่งที่เขาต่อยใน Idol Fight Season 2 ด้วย ก็คือพี่ยงนักกล้าหมื่นแคลนั่นเองนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ท้าไฟเขาต่อยมวยนะ งั้นกูหัวหลุดแน่นอน แต่ผมได้ข่าวว่าเขารวย เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาท้าเขาเป่ายิ้งฉุบ1เป้า 10,000 บาท ใครหมดแสนบาทก่อนแพ้ ดูซิว่าเขาจะมาเล่นด้วยหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ บ้านใหญ่สัตว์ ไปหาพี่ยงเลยดีกว่า
มึงข้ามมาทำไม
ไม่ได้ถอดรองเท้าพี่ อันนี้พี่ยงนะครับ พี่ยงนักกล้ามเหมือนแคล
สวัสดีจ้า
นี่ผมบอกแค่ว่าวันนี้จะมาที่บ้านเขาแต่ยังไม่บอกว่าทำอะไร
ให้กูลงนมก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่เอาแบบไม่ต้องมีการต่อยเลย แต่เป็นการไฟแบบใหม่นั่นก็คือ
อ่ะ
เป่ายิงฉุบ1เป้า
อ่ะ
เป้าละ 10,000 บาท
เอาละหมื่น ถามกูยังกูมีตังค์ไหมเนี่ย
<laughs> ผมยังเห็นคลิปคุณแบบว่า100,000 บาทอะไรนั่นอยู่เลย
ฮะ
ใครปล่อยมือได้100,000เลยนะ
ไม่คิดว่ามงว่าเมคอะไรเลย
เฮ้ยไม่มีช่องคุณอ่ะของจริงทั้งนั้น
คือเป่ายิงฉุบ เป้าละหมื่น
ใช่ใครหมด100,000ก่อนแพ้
ใครหมดแสนนี้ก่อนแพ้
เอาเงินก้อนนั้นมาเลย
คือกูก็ได้เงินจริงๆด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าพี่ชนะนะ
ถ้าชนะคือได้เอาเลยนะ
ใช่
เอาได้ดินี่ยังค้างค่าตัดต่อตากล้องอยู่เลยสองคน
เป็นที่ตกลงนะครับว่าป่างฉุบ1เป้า 10,000 บาทใครหมด100,000ก่อนแพ้ไปดูเลยครับ วันนี้เราจะมาเป่ายิงฉุบเป้าละ
เป่ายิงฉุบ
วันนี้จะมาเป่ายิงฉุบ
มึงพกเงินเป็นแสนวางเงินเป็นปึงนี่มันเหมือนเราจะมาแบบเล่นผงเล่นไพ่
ความจริงคือแค่เป่ายิงฉุบเป้าละหมื่นนะครับ
เราเริ่มตรงนี้นะเป้าละหมื่น
ได้ พร้อมไหมครับ
คุณไม่รู้ซะแล้วผมอะเซียน
เป้าแรก ฮึบ เชี่ย กล่องนี้ให้ไปก่อน
ได้แล้วครับผมสบายกว่ารับงานเอ็นอีกอะ แป๊บแป๊บได้หมื่น
เป่าอันเดิมก็ต้องได้ ปั๊บฮึบเอ้ยเชี่ยทำไมกูเฮ้ยเดี๋ยวนะกูเป็นอะไรกับกรรไกรหรือเปล่า
งั้นรอบหน้าผมรู้แล้วคุณจะออกอะไร
อ้าวผมจะออกอะไรพูดมาเลยดีกว่า
คุณจะออกกระดาษ
ชุบเอ้ยเชี่ย
เอ้าเห็นไหมเนี่ย คุณก็ออกกระดาษจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยมันได้เงินง่ายมากนะครับคุณผู้ชม
ต่อไปผมจะออกอะไร
ผมว่าคอนนะผมว่าคอน
ต่อไปผมออกค้อนใช่ไหม
ผมว่าคอน
ฮึบ ผมว่าหลอกไม่ได้ง่ายๆหรอกครับฮึบเอ้ย
ไอ้
กูเป็นอะไรกับกรรไกร ฮึบ
<laughs> เออว่ะน้องเป็นอะไรกันไกลวะ
เออว่ะออกกรรไกรมาเป็น10 รอบแล้ว
โอ้ มา
คนเรามันรวยง่ายนะเดี๋ยวนี้ชุบโอ้
<laughs> ผมไม่อ่อนใจอีกวะ
โหไม่แล้วไม่แล้ว
ผมว่าพี่น็อตอะดูไม่ยากเลย
ดูยังไง
เดี๋ยวลองต่อไปแล้วผมชนะคุณแน่นอน
ผมว่าไม่ผมว่าต่อไปผมชนะเพราะว่าผมก็ดูพี่ได้เหมือนกัน
จริงป่ะ
เออวัดกันเลยดีกว่าว่าของใครของจริง
ได้
ชุบ ชุบ
เห็นไหม ผมรู้ด้วยว่าต่อไปพี่น็อตจะออกอะไรเดี๋ยวเราไม่บอกนะเดี๋ยวให้พี่น็อตเล่นเลยได้เงินพี่น็อตแน่นอนต่อไปอะชัวร์
ผมว่ามันต้องไม่เป็นอย่างนั้น ยิงชุบแม่ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกมันจะมาเดาอะไรกันง่ายขนาดนั้น ชุบ เริ่มลอยหล่อนะครับ
ไม่มึงก็กูอะต้องกลับบ้านมือเปล่า
ใช่ ซึ่งผมต้องกลับบ้านไม่มือเปล่าอยู่แล้วล่ะ
ฮะ
ผมเตรียมตัวมาดีอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกูให้มึง100
ค่าแท็กซี่อ่ะ
เออค่าแท็กซี่กลับบ้านไป
ชุบ ชุบไป ปึ๊ส เฮ้ยโหนี่มีจดเลขอะไรก็ไม่รู้เลย
หวย
ยิงชุบมา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ดวงมาว่ะดวงมาว่ะ
ชนะผมสองตานี่คือดวงมาแล้วเหรอพี่น็อต
แน่นอนเดี๋ยวหมดกองผมชนะรวดเลย
ได้เลย
ยิงชุบ ชุบ ชุบเออเอ้ยเจี๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เมื่อกี้นี้เหมือนกันแบบ
เออ
หลายอยู่นะ
แปลว่าในสมองเราเนี่ยแบบกำลังต่อสู้กันทางความคิดอย่างหนักหน่วงครับยิง
ไม่พลาดไม่พลาด
ชุบเอ้ย
ไม่พลาด
กูเป็นเหี้ยอะไรกับกันไก่
บอกแล้วไม่พลาดนะผม
ต่อไปพี่ต้องออกกระดาษแน่นอนครับ
ใช่
มายิงชุบเอ้ย จากนี้ผมก็ทำได้ โอเค
เอาจริงยังอ่ะ
ผมเหรอ
อ่า
ตอนนี้ก็ประมาณ 50% อ่ะ
อ่า
พี่อยากให้ผมเอาจริงหรือยังอ่ะ
เอาจริงดิ
ได้
เดี๋ยวมันจะนานเกินไปไงเมื่อกี้ผมดูเชิงคุณก่อนเมื่อกี้
โอเค อ๋อแต่พี่ยังไม่เอาจริงเหมือนกัน
ยัง
ได้มา ทุบไปเห็นไหม
เอาเยี่ยหมดแล้วอ่ะ
บอกแล้วเอาจริง
คือตอนนี้ผมก็ได้ของพี่น็อตมา 80,000
เอาให้มันคนใดคนหนึ่งหมดตัวยิงชุบเฮ้ย
นี่ตามสูตรแล้วตามสูตรแล้วตามเมื่อกี้ตามสูตรเลยพี่ได้น็อตแพ้ด้วยกรรไกรรอบหน้าพี่มั่นใจพี่ต้องได้ตังค์พี่ขอเพิ่มเงินเดิมพันเป็น 20,000 ครับ
ถ้าผมชนะผมก็ได้ 20,000
ใช่
ได้จัดไปครับ ยิงทุบ
ไอ้
แววชนะมาแล้ว
มันผิดสูตรวะน็อตมันจะไม่ออกกรรไกรสองรอบนะ ผมดูคุณอยู่
กันไกลนี่ ครั้งนี้ผมขอเพิ่มเป็น 30,000 เลย
30,000 เลยเหรอ
30,000 เอาไหม
เอาได้
กูทำเพื่ออะไร
มันก็ได้กันอยู่อย่างเงี้ยนะ
ตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะตาละ 30,000 เลย
ตาละ 30,000 ไม่เสียใจนะ
ไม่เพราะว่าตอนนี้ผมนำอยู่เห็นผมต้องชนะแน่นอนอยู่แล้ว
นำอยู่แค่10,000 เดียวเนี่ยนะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
เออว่ะมา3นะ
3
ไปยิงชุบ ชุบเฮ้ย
น้องๆมันได้เงินง่ายนะเนี่ยไม่ได้จากยอดวิวสปอนเซอร์ได้กันเอง
ได้กันเอง ชุบเฮ้ย
เนาะ
กูไม่ได้แกล้งนะไม่ได้แกล้งนะแต่มัน ฝังในหัวไปแล้วอ่ะ
คุณเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ยตอนนี้ผมแบบว่า
1 2 3 4 5เอ้ยตะกี้มีอยู่120,000ไม่ใช่เหรอวะ
แม่ใช้ไปซื้อน้ำปลาไปก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นเพราะว่าผมจะไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอน
ก็เดี๋ยวบอกให้1,000เลยก็ได้
จาก100เพิ่มเป็น1,000แล้ว
ป๋าไง
เฮ้ย ทำไมอ่ะ ไอ้เชี่ยนี่กูมาทำคลิปมันเนี่ยเหลือ 20,000 เชี่ยระแวงว่ะ กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวพี่น็อตถ้าอันนี้ 30,000อีกนี่พี่น็อตติดลบนี่นะทำไมคุณกระจอกจังครับ
เอาอย่างนี้ได้ไหมตาเนี้ย 30,000แต่ถ้าผมแพ้ผมเสีย2แล้วถ้าผมชนะผมได้3
คนไม่มีการศึกษายังรู้เลยไอ้ว่ามันไม่ควร เด็กไม่มีการศึกษายังรู้เลยไอ้เหี้ยอ่ะ2แล้วกัน
ได้ 20,000นะชั้นบนนี่มีพระใช่ไหม
นี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ไม่อยากกลับบ้านมือเปล่าจริงครับ
มึงมาขนาดนี้เขาไม่ช่วยเลยนะ
ไปยิง เอายังไปยิงชุบ 2ตาละเท่าไหร่
ตอนนี้คุณมีทุนแล้วนะ 40,000เลยไหมคุณต้องสู้แล้ว
มาได้ 40,000เชี่ย
หมดแสนเลยนะน็อตกูไม่คืนนะ
ถ้าผมไม่ทำอย่างเงี้ยผมก็ไม่มีทางชนะไงเพราะนั้นเอาอ่ะ 40,000นะ
แต่ไม่ใช่แค่ชนะกูเอาเงินมึงเลยเนี่ย <laughs> กูเอาเงินมึง
แต่ถ้าผมชนะผมได้เงินไง ยอมอ่ะยอม
แต่มึงไม่ชนะกูไง
งั้น 30,000
กากาหน่อย
อ่ะ4 4มา1 2 3
เด้
กันไกลอีกแล้วกูเป็นเหี้ยอะไร
ก็น้องๆหนูๆก็อย่าไปทำตามที่บ้านนะผมต้องบอกเลยว่าพวกพี่เป็นคนมีฐานะ ถึงเล่นแบบนี้ได้นะฐานะอะไรครับ
ฐานะยากจนเนี่ยตอนเนี้ยตอนแรกร่ำรวยใช้ได้นะมี100,000ตอนนี้กูจนแล้ว
<laughs> มาบ่อยๆนะครั้งหน้าก็ถ้าพี่น็อตจะคิดเกมอะไรอีกก็กิงหาผมได้เลย
กูไม่มาแล้วบอกเลย <laughs> กูไม่มาแล้วที่นี่งั้นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครจะมาเล่นอย่างเงี้ยก็อย่าหาทำนะอย่าเล่นเลย
หาทำไม่แนะนำไม่แนะนำ
ไม่แนะนำไม่แนะนำ
เรากำลังจะสื่อให้น้องๆจริงๆเราไม่ได้กินเงินกันจริงๆแต่ว่าเราจะสื่อให้น้องๆว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี อย่างเงี้ยคือพี่น็อตเขาแบบว่ามีความมั่นใจไง แบบว่าเฮ้ยจะมาแดกตังกูอะไรอย่างงี้
แต่พอโดนจริงแล้วเป็นไงหมดตัว
หมดตัวหมดตัวนี่ถ้าเป็นแบบจริงๆนี่ก็คือแบบเรียบร้อยนะการพนันแบบได้เงินเร็วก็จริงแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยง
ใช่
นะเราพยายามจริงๆเราไม่ได้ทำคลิปปัญญาอ่อนนะ
ใช่
เรากำลังจะทำคลิปสอนคนนะเนี่ย
ใช่กูเพิ่งรู้เนี่ยว่าตอนนี้กูมีดีขนาดนั้นเลยนี่อันนี้แปลว่าเดี๋ยวพี่จะคืน
ครึ่งหนึ่งได้ไหม
ได้พี่ต้องการอะไรผมได้หมดครับ
เสียดายอ่ะ แล้วเราก็ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะอันนี้มาสั่งสอน วันนี้ก็ประมาณนี้เราฝากติดตามช่องนักกล้าหมื่นแคลด้วยนะครับผม
ฝากดูคลิปกันเยอะๆด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยวันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ
อย่าหาทำอย่าหาทำ
อย่าหาทำครับการพนันไม่ดี บาย
ไป ออกไป
นี่ไปไหนพี่
ส่งแขกไง
พี่ผมให้พี่ไป100,000นะโอ๊ย
ส่งแค่นี้นะน็อตไว้เจอกันเว้ย